ละครสั้น FC เรื่อง ลูกแม่ค้าส้มตำ จะเป็นยังไง เดี๋ยวเราตามไปดูกันเลยนะคะ เรื่องของแพรวา เธอเป็นลูกสาวของแม่ค้าขายส้มตำ พ่อของเธอเสียชีวิตไปแล้ว เธออยู่กับแม่เพียง2 คนเท่านั้น แม่คะ หนูไปโรงเรียนก่อนนะคะ ไว้หลังเลิกเรียน หนูจะมาช่วยแม่ขายส้มตำนะคะ จ้ะลูก ไม่ต้องรีบมากก็ได้นะ เข้าใจไหม เงินพอไหม100 บาท พอค่ะแม่ ตั้ง100แน่หนูใช้ไม่หมดด้วยซ้ำ เจอกันนะคะแม่ แม่ให้เงินไปวันละ100 บาท แต่เราก็เหลือกลับบ้านมาเยอะมาก หลายปีผ่านไป ฉันก็มีเงินเก็บเกิน100,000 บาทแล้ว ใครว่าเป็นลูกแม่ค้าขายส้มตำแล้วจะยากจน ไม่จริงหรอก ดูฉันสิ กินฟรี อยู่ฟรี แถมยังมีเงินเหลือเก็บใช้ตั้งเยอะตั้งแยะ เฮ้ย ชีวิตของแพรวา มีความสุขที่สุดเลย ถึงแม่จะเป็นแม่ค้าขายส้มตำ แต่ก็ส่งฉันเรียนโรงเรียนเอกชนที่ดี และมีชื่อเสียง ฉันไม่ต้องสนใจอะไรอีกแล้ว ขอให้เรียนให้เก่ง ให้แม่ภูมิใจก็พอ แต่ว่าจะมีบางคนที่ไม่ชอบฉัน ที่ฉันเป็นแม่ค้า แต่ก็ต้องสู้ ทำอะไรไม่ได้ ต้องทน ว่าไงจ๊ะ ลูกแม่ค้าขายส้มตำมาแล้วเหรอฮะโอ้ยเหม็นปลาร้ามากๆเลย ดูสิ <laughs> เหม็นโคตรเลย ไหนจะกินไก่ย่างเฮ้ยไม่น่ามาเรียนโรงเรียนนี้เลยนะ ที่เนี่ยมีแต่ลูกผู้ดีทั้งนั้น
นั่นน่ะสิ จนแล้วก็ไม่เจียม ดูสิ เฮ้ยกลิ่นโคตรเหม็นเลยอะ <laughs> ว่าหรือเปล่า ฮะ เฮ้ย ใครจะไปคบคนจนแบบนี้
และนี่ก็คือเรื่องปกติของแพรวาที่เธอจะโดนล้อเสมอ เธอเรียนก็ไม่ค่อยมีคนนั่งใกล้เธอ ด้วยกลิ่นไก่ย่างหรือส้มตำอาจจะทำให้เพื่อนบางคนรู้สึกเหม็น มันก็ไม่เหม็นขนาดนั้นหรือเปล่านะ ไม่เป็นไรหรอก ฉันอยู่คนเดียวได้ งานกลุ่ม ฉันก็ทำคนเดียว ไม่มีใครมาช่วยฉันเลย แต่ก็ไม่เป็นไรหรอก ฉันทำได้ สู้ๆนะ แพรวา เธอทำได้อยู่แล้ว อีกแค่ปีเดียวก็จะจบแล้ว จะว่าไป ฉันไม่ต้องเรียนหนังสือก็ได้ จบไปช่วยแม่ขายส้มตำ เราจะได้รวยๆ ดีจะตาย แม่คะ หนูกลับมาแล้วค่ะ แม่คะ เดี๋ยวหนูขอไปเปลี่ยนเสื้อผ้า แล้วมาช่วยแม่ขายส้มตำนะคะ แม่จะได้ไปพักบ้าง รอหนูแป๊บนึงนะคะแม่ ใครๆก็บอกว่าเราตำส้มตำได้รสชาติอร่อยเหมือนกับแม่ ภูมิใจจัง แม่คะ หนูมาแล้วค่ะ แม่เข้าไปนอนพักผ่อนเถอะนะคะ ยืนมาทั้งวันแล้ว โอ้โห ไก่น่ากินจังเลย อ้าว แม่คะ ทำไมยังไม่ไปพักผ่อนอีกล่ะคะแม่ หนูทำได้ค่ะ แหม แม่ไม่เชื่อใจหนูเลยเหรอคะ เปล่าจ้า แม่แค่อยากดูลูกสาวของแม่ จริงสิ พรุ่งนี้วันหยุด แม่จะพาไปดูบ้าน บ้านใหม่ของเรา อย่าลืมนะลูกนะ แม่มีเซอร์ไพรส์ ลูกต้องชอบมากแน่ๆ ทำไมต้องซื้อด้วยล่ะคะแม่ บ้านเนี้ยเรายังอยู่ได้อยู่เลยนะคะ ไม่เห็นจำเป็นต้องซื้อเลย เอาเถอะน่าลูก แม่ไปพักผ่อนก่อนนะ เป็นยังไงบ้างแพรวา นอนหลับดีหรือเปล่าลูก ตื่นเต้นไหม แม่จะพาไปดูบ้าน เนี่ย แม่ใช้เงินเก็บของแม่ทั้งชีวิตที่จะซื้อมาเลยนะ โอ้โห ขนาดนั้นเลยเหรอคะแม่ จริงๆแล้วอ่ะ หนูว่ามันก็ไม่จำเป็นเท่าไหร่นะคะแม่ ลูกยังไม่รู้อะไร ถึงเราไม่อยู่ เราก็ปล่อยเช่าได้ แต่ที่ซื้อไว้ แม่จะเก็งกำไรน่ะ เงินเอาไว้ในธนาคาร มันก็ไม่ได้งอกเงยอะไรออกมา ซื้อสัก 2-3 ปี แล้วเราก็เอาขายเก็งกำไร โอ้ย สบายเลยลูก กว่าหนูจะเรียนจบแต่งงาน หนูก็มีเงินเยอะแล้ว นี่ไง แพรวา หนูชอบไหม โอ้โห แม่คะ หลังใหญ่หลังโตจังเลยนะคะเนี่ย หนูว่ามันต้องแพงน่าดูเลยนะคะเนี่ย และลูกว่ายังไงล่ะจ๊ะ แม่ว่าแม่ซื้อได้ โดยที่ไม่ลำบากเลยแหละ แม่ขายของมาทั้งชีวิต แค่นี้สบายมากจ้ะลูก ไม่อยากจะรู้นะคะ ว่าแม่รวยขนาดนี้เลย <laughs> ขอบคุณนะคะแม่ เดี๋ยวถ้ายังไงช่วงบ่าย หนูขอไปกินข้าวกับเพื่อนนะคะ ว่าไงจ๊ะ แพรวา มาได้แล้วเหรอ ชวนตั้งหลายรอบไม่มา เฮ้ย ชุดนี้ อย่างว่าละนะก๊อปเกรดเอใช่ไหมฮะ หน้าอย่างเธอคงไม่มีปัญญาซื้อชุดราคาแพงหรอกใช่ไหม ฮะ ชุดตลาดนัด199 บาทใช่ไหม ของจริงมันราคาตั้งหลายพัน ช่างเถอะ จะก๊อปก็ก๊อปไป นี่พิซซ่า กินซะสิ หน้าอย่างเธอคงจะกินแต่ส้มตำ <laughs> คงไม่มีปัญญาได้กินพิซซ่าอร่อยอร่อยแบบนี้ ใช่ไหมพวกเรา
จริงด้วย ดูแล้วก็คงจะกินแต่ส้มตำไก่ย่าง พิซซ่า สปาเกตตี้ เธอก็คงจะไม่เคยได้กิน <laughs> ขอบใจนะ ไอวี่ ที่เชิญพวกเรามาเลี้ยง
ไม่เป็นไรหรอกจ้า เงินแค่นี้ที่บ้านฉันน่ะ ขนหน้าแข้งไม่ร่วงหรอก จะกินอะไรสั่งได้เลยนะ ขอบใจเธอมากเลยนะไอวี่ ที่เลี้ยง ถ้ายังไงฉันกลับก่อนนะ ไว้เจอกันที่โรงเรียนจ้า
เฮ้ย พามาเลี้ยงทำไมอะไอวี่ ไม่เห็นจะน่าเลี้ยงเลย ปล่อยให้อยู่แบบจนๆอย่างนั้นแหละดีแล้ว ไม่รู้เธอคิดอะไรของเธอ
ก็ฉันใจดีไงล่ะจ๊ะ <laughs> อยากเห็นหน้า คนที่ไม่เคยกินของดีๆไง ว่าหน้าตาจะเป็นยังไง ดูสิ มาแต่งตัวเลียนแบบใบเฟิร์น ชุดของใบเฟิร์นน่ะ เป็นพัน เฮ้ย เห็นแล้วขัดลูกตาชะมัดเลย ใช่ไหมใบเฟิร์น ใช่ ชุดฉันน่ะเป็นพัน ซื้อเลียนแบบทำไมก็ไม่รู้ฮึ เออ จริงสิ ที่บ้านฉันโทรมาบอกว่า คุณพ่อต้องใช้รถน่ะ เพราะฉะนั้น พวกเธอต้องกลับเองนะจ๊ะ กับแท็กซี่น่ะ เข้าใจไหม
อะไรกันเนี่ยไอวี่ เธอจะให้พวกเรานั่งรถแท็กซี่เนี่ยนะ พวกเราเป็นถึงคุณหนูนะ เฮ้ยไม่ได้เรื่อง ใช่
เป็นอะไรไปนะลูก มีเรื่องอะไรจะเล่าให้แม่ฟังหรือเปล่า บอกแม่ได้เลยนะ มีแน่นอนค่ะแม่ คือว่าหนูอยากจะผลิต น้ำปลาร้าออกมาขายนะคะแม่ แต่ยังไม่รู้ต้องทำยังไง แม่ช่วยหนูหน่อยได้ไหมคะ จริงเหรอลูก ถ้าลูกจริงจัง แม่ก็จะช่วย เงินไม่เท่าไหร่หรอก แค่น้ำปลาร้าเอง รับรอง ขายดีแน่ ลุยเลยนะ ถ้าลูกตั้งใจ หลังจากนั้น แพรวา เธอก็ทำน้ำปลาร้าออกมาขาย และมีโรงงานใหญ่โต เธอรวยขายได้ทั้งในประเทศและต่างประเทศ โดยที่เธอยังเรียนไม่จบด้วยซ้ำ ตอนนี้เธอก็กลายเป็นอายุน้อย100ล้านไปแล้ว ส่วนเพื่อนคนอื่นๆที่คอยล้อเธอดูถูกเธอ ตอนนี้ก็ยังขอเงินพ่อแม่ใช้อยู่ เรามีเพื่อน เราก็อย่าดูถูกเพื่อนและรังแกเพื่อนนะคะ เพราะเราไม่รู้หรอกว่าอนาคตจะเป็นยังไง